อี
Alors?
พาชม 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 ไม่ไหวแล้ว นี่นะคะใบอะไรไม่รู้ นี่ก็ใบอะไรไม่รู้ฮะ
Fougère. Fougère.
ฟูเช่เออนี่อะไร ใบนี้ห้ามโดน ใบอะไรพูดมาถ้าอยู่รู้จัก
C'est un arbre.
เออ นี่อะไร
Planète.
นี่อะไร
Ça, c'est de l'herbe. Mec.
หญ้า ไม่มีอะไรทำดูหญ้า
ดูนะ
Les oiseaux.
ไปทำเป็น ไปกรีดอ่ะ
พวกไม่มีอะไรทำเอาหญ้ามาเป่า ค่ะเราจะพาช
Ortie.
มผัก
Ça fait
ชื่ออะไรนะ
Ortie.
ออติกนะคะอันนี้คือเวลาเราโดนอ่ะมันจะ เจ็บมากอย่าจับนะมันเจ็บมากเนี่ยแล้วก็เราจะต้องใส่น้ำแข็งหรือว่าน้ำส้ม
On tape, hein.
vinaigre เนาะเชลีใช่ไหม ล้างน้ำนะถ้าเราโดนมันอ่ะมันจะ แสบๆเลยนะ เจ็บๆแสบๆเนี่ย แต่ว่ากินได้นะคะเอาไปใส่ซุปอร่อย แต่เราไม่เอานี่ก็เหมือนแบบใบเฟิร์น นี่ใบเฟิร์น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู พาชมผัก ตามป่านะจ๊ะ แม่บอกว่าถ้าเรามาเดือน6เอ้ยเดือน7เดือน8อ่ะก็จะมีแบบราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ <laughs> มิลลี่บอกว่ารู้จักหมดแหละผักกลางป่า ตัวเสริมเสื้อน้ำเงิน กินข้าวอิ่มแล้วนะจ๊ะแล้วก็เดินออกกำลังกายยามเย็น 18 นาฬิกานะจ๊ะ ใช่ไหมเป้19หรือ18 นาฬิกาเนี่ยลืมดู 19 นาฬิกา แต่ก่อนตรงนี้เป็นทางขึ้นบ้าน เนี่ยเป็นรูขึ้น ทางขึ้นบ้านเพื่อนแม่นะเนี่ย เห็นไหมบ้านเขาอยู่ข้างบนเขาเนี่ย คือบิลลี่มัน หนวกหูอะ เนี่ย คุยกับวัวก็ได้นะจ๊ะ อุ้ยไม่ใช่วัวนี่แพะอ๋อ แกะหรือแพะแม่ หนวกหูชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยพอในเมืองมาบ้านนอกนะก็เสียงดัง คนอยู่บ้านนอกต่างจังหวัดเขาอยู่กันเงียบๆ ดูดิ มีหมูคนไหม ฮะ อะไร
C'est une soupe d'ail.
ไหน
Ça pique, mais ni une taille soupe à l'ail mat.
เหรอ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก็ อันนี้ไม้ที่แม่เก็บไว้ให้บิลลี่ตั้งแต่เด็กนะ ยันแก่ ยันเฒ่าอ่ะ ผู้เฒ่าเดินย่องเลย มาทีป่าหนองหูอ่ะ เขา
C'est pour rappeler les oiseaux.
ข่าวเนาะ
Avant.
ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบ
ฝรั่งฟังเพลงไทย
ไกล
อะไรถ่ายไปดิมา
Du tracteur.
Imagine.
Allez, net sauter.
หนึ่งสองสาม
Mais c'est des photos.
Non, en fait. กระโดดสิ กระโดด กระโดด